ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาทอดไก่ครับบ่ได้ถ่ายตอนหมักเนาะก็สิหมักแป้งครับผมพริกไทยใบมะกรูดแล้วปรุงรสครับผมพริกแกงสูตรนี้เฮ็ดขายก็ได้ครับแซ่บคันหมักข้ามคืนแฮ่งดีครับพวกนี้แต่ว่าหมักไว้แล้วชั่วโมงเดี๋ยวสิมาทอดครับทางนี้ก็อึบไก่ใต้น้ำพี่น้องกำลังไฟอ่อนๆอยู่ครับนี่เอบสูตรเก่านะครับเฮ็ดคือเก่าเต็มหม้ออาญาเลยน้ำมันเราก็ร้อนแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิมาเอาไก่ลงครับทอดไฟอ่อนไฟแรงบ่ได้เด้อพี่น้องสิไหม้กระเทียมจักหน่อยครับเพิ่มความหอมกับใบมะกรูดนี่ปรุงรสมักแบบใดก็ปรุงเอารสชาติใส่ไข่สองหน่วยครับตัวนี้เพิ่มสีสันสีสันมันสิออกมาจากพริกแกงมันสีแดงคือพริกแกงครับคันไปเฮ็ดขายสิรู้ตัวนี้เฮ็ดกินได้เฮ็ดขายดีครับนี่เดี๋ยวสิมาลงทอดเลยกระทะร้อนๆครับผมลืมบอกตัวนี้บ่ได้ใส่น้ำเด้อพี่น้องยามเราใส่แป้งแล้วตัวนี้ใส่นมครับเดี๋ยวผมสิใส่นมเอาตูดไก่เน้นๆครับโครงไก่หมักดีๆทอดโอ้ยมันก็สุดยอดแล้วพี่น้องคันมีบักแตงตำแตงนำเข้ากันไฟอ่อนไปเรื่อยๆครับโครงไก่นี่เราทุบนำเด้อยามหมักมันสิเข้ากันดีครับนี่เรียบร้อยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนี่ครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับว่าสีสันสิเป็นตาน่ากินบ่รับรองว่าบ่พลาดครับสูตรนี้ไฟอ่อนเร่งไปเรื่อยๆครับพอแต่มันสุกปั๊บเราค่อยมาเร่งไฟแรงขึ้นบ่ให้มันอมน้ำมันนะครับทางก็เป็นขนมบักตาลเด้อพี่น้องใบเตยนี่ครับนี่แบ่งไปพี่น้องเพิ่นแล้วล่ะนี่ครับขนมมะตาลบักตาลอันนี้ได้มาจากไทยครับนี่บักพร้าวอ่อนนี่บักตาลครับ โอ้ก็กกละเจ็ดร้อยพุ่นตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบพุ่นตัวนี้พี่น้อง แพงอยู่ตัวนี้ สองร้อยกว่าบาทบ้านเฮาซ้ำนี่นี่ละนี่ตัวโป้น้อยๆครับ นี่ละหน้าตาครับ บักตาลหอมๆบักพร้าวอ่อนพี่น้อง ทางกับฟานโลบาครับตำโลบากรอบๆตำกินกับทอดไก่ครับ เนี่ยครับสีสันเริ่มเริ่มออกมาแล้วครับ นี่ อ้าว ผลครับผมสีสันครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ นี่ครับพอสีโอเคแล้วเราเร่งไฟขึ้นไฟแห้งนะครับบานบ่ให้อมน้ำมันบานพลิกซ้ายพลิกขวาเป็นนั้นเรียบร้อยครับ นี่ครับ เบิ่งหน้าตาเด้อครับพี่น้อง ผักอีตูบ่มีใส่บ่ต้องใส่ครับเดี๋ยวมันพร้อมเสิร์ฟเลยแซ่บๆน้ำพอเจาะครับ น้ำออกจากน้ำที่ว่าย่อยลงครับ ยกใต้หม้อ นี่ครับผม หน้าตาครับ อึบใต้น้ำตำโลวาครับผม นะครับ ไก่ใต้น้ำครับผม ปลาราดพริก ตำโลวาน้ำเต็มจานทอดปลาครับ เมื่อกี้ น้ำจิ้ม มะขามเปียกทอดไก่โอ้โห นะพี่น้อง แซ่บๆในกันครับ เบิ่งดีละ จิ้มน้ำจิ้มครับผม ขาดอย่างเดียว ขาดอันนี้พี่น้อง ขาดข้าวเหนียว นะครับแซ่บๆนะครับ เจโน่จะเอาอะไร
ตำบักหุ่ง
เอา ให้
อันนี้ขยะนี่
ครึ่งหนึ่งเลย น้ำปลาด้วยวิตามิน
อืม
นี่ครับน้ำจิ้มมะขามเปียกเขา
ทำไมน้ำมันห้องจังเลย
มะนาว
ทำไมน้ำมันห้อง
ตำน้ำตะแดก นี่ครับปลา ปลาพวกนี้เป็นปลาไว้ตกมา เป็นปลาแห้งครับ
เว้ย
เขาฟรีนี่มะ
เฮ้ย
อืม
เป็นอะไร
นะครับแซ่บ
โอ้ยใหญ่มาก
ๆ
เอามาจากไหนเนี่ย
กว่าครึ่ง
เอาอะไร
อะไร
นี่
ไปจับมา
จากโรงแรม
จับมา
จับตรงที่เราไปดูน่ะ
ใครเป็นคนไป
ข้าวเกลียวให้
คนเดียว เหรอ
ก็ปิดไปไล่มา
ได้เท่าไหร่
ขอไก่เนาะ
มองลองดูสิล่ะ
พวกไก่เขาต้องทุบก่อนแล้วหมักครับ
โอ้กระป๋องไม่ดู
โอ้ครับ
ยัดไว้ข้างในเลยเหรอ
ว่าจะกินนอกเหรอ
อืม
อยากก็กินด้วย
โอ้ยอยากกินคำเดียวหนึ่ง
คำเดียว ไม่ถึงหรอก
นะ
ตอนเดียวเอง
อืมถั่วงอก
รีบกินแล้วจะพาไป
ตำโลว่าใส่ถั่วงอก
บ้านป้าเจม
บัว
ไปด้วยกันป้าเจมว่าคิดถึง
คิดถึงทำไมไม่มา
ว่าป้าเจม มันเย็นมันหนาวมัน ลื่น
มัน
ถนน
มัน
ถนนไม่ดี
มัน มัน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  หิวมัน
อืม แซ่บไหมอะ
ไป
Thanks เนาะ
ไม่ไปสั่งตรงนั่ง
สปีดรถบัตรบดใช่
เหรอ
อือฮึ
เหรอ
อือฮึ
เหรอ
อือฮึ
ครับเดือบไก่ใต้น้ำเฮา เปรี้ยวๆแซ่บ
แล้วเท่าไหร่ แล้วเท่าไหร่
ปัดเลย
ๆต้องข้าวเหนียว
แล้วก็ห้ามไปลักเล่นเลย
เนาะ
โอ้
มันรักแล้วเนาะ
ว่ามันฟอด
รักของพี่โน่มันมั่นมัน
เราชิโน่ก็รักของมัมมาเวลามัมมานอน
มันหมามันยั่งเนาะ
ทำไมของมัมมามันให้ยากจัง ยังด่านเยอะไม่ดี
ใช่
มันให้ประมาณ แปดชั่วโมง
กัดเลย
เลิกเล่นละ จะรอจิโน่
ไหนมันต้อง
เวลาจิโน่อยู่ที่ร้อยสิบสี่
กัด ยกขึ้นกัดเลย
อือฮึ
ทอดไก่
อะไร
อะไร
แล้วกินน่าอยู่ร้อยสิบสี่มามา
หืม พี่มาแซงป้าปีคักแท้ พี่คุยแท้ เนาะกัดเลย
ไม่เชื่อเลย อันนี้จีน่าไม่เคยกิน
จังหน่อย
มันมีเรื่องใหม่มาอีกแล้วเลยจิโน่มันต้องจะฟัง
เรื่องเล่า
นั่นปิดโทรศัพท์มาหมันเหรอ
อ่ะฮะ
เนี่ย
เมื่อวานหลับก่อนเหรอ
ตูดไก่ครับผม ตูดไก่ดากไก่
จีโน่ปิดเพราะรำคาญเชีย
เนี่ยตกแล้ว
หืม แต่ของกับนอนฟังอยู่
ต้องการเสียงอะไร
เรื่องเล่าเรื่อง
นะ
อืม
เผื่อตัวไหนเขาสิมากแห้งนะ
เรื่องเล่าผีหลอน
หน่อยเป็นเดี๋ยวแซ่บ
เดี๋ยวไปฟังก่อน ฟังมันก็นอนหลับดี
เอาหัว
ก็เวลามีชุดผักก็คืออย่างนี้
ฮะ
เมื่อคืนป้าปีฝัน ถามว่าเราไปกางเต็นท์ นอนแล้วก็มีหมาดำสองตัว มันจะวิ่งเข้าเข้ามา วิ่งเข้ามาในเต็นท์
แล้ว
ป้าปีก็เอามีดแทงมัน
แล้ว
เนาะมันก็วิ่งหนีแหมมันเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอยู่
พิมพ์ไปอีกก่อน
เลี้ยวเลี้ยว
ถ้าเป็นผีปอบหมาดำ
มันเป็นผีรู้ไหม
แล้ว
ก็จะมากินตับ
มันก็จะมากินจีโน่
พูด จีโน่พูดแค่แล้วได้
นั่นแหละแล้วแล้วแล้วนั่นแหละ
เรื่องกลัว
มันจะมากิน
ห้องหลับฝัน ดู
ฝันว่า
ป้าปีบอกมันว่าห้ามเข้ามา
แล้ว
แล้วก็จะเข้ามาป้าปีก็เลยมีดแทงเลย
แล้ว แล้ว
มันก็วิ่งหนี
แล้ว
เอาไม่แขนเสียมา มันเดียวอย่างนี้แหละ เอาวะ
กินให้อันนี้มันหมดนะ
หืม
แล้ว
อย่าไม่แขนเสียบ่
พูดต่อที่ละแล้วอยู่นี่
เอามันก็วิ่งหนีแม่
แล้ว
นาฬิกาก็ปลุกป้าปี
แล้ว
อ๋อ
โอ้ยแถวสวก
นาลอน
แล้ว มันวิ่งหนีมันเป็นผีบอกมันกลัวไม่ยังไง
เนาะก็ป้าปีมีดแทงมันไหม
ก็มันหา
ผม พูดแล้วไม่ตั้งใจฟังมันก็เป็นแบบนั้นแหละมันบาป
เหล่าแล้วมันวิ่งไปตรง
เนี่ยก็แล้วแล้วแล้วนั่นแหละมันบาป
มันวิ่งไปตรงไหน
มันก็วิ่งเข้ากอไผ่ หัวบอกอไผ่นั่น
ไม่รู้แค่แล้ว แล้ว
กิน
แล้ว
รีบกินเลยเราจะพาไปบ้านพี่เจมส์
ไม่แค่เสียมาแบงแบงล่ะ
ขี้เกียจ ไปมันเชม
ไปเป็นเพื่อนกัน ไปเป็นเพื่อนย่า
กลัวผีเหรอ
ป้าปีบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามันก็วิ่งเข้ามาไล่ป้าปีเข้ามา
มันมันมาถ่ายรูปอันนี้มันอย่างสวย
มันจะเข้ามาในเต็นท์ป้าปีก็เลยเอามีดแทงเลย หมาดำสองตัว
พี่โน่ลองกินอึกน่องไก่ดูเนี่ยอร่อยเนี่ย
อืม
เนาะ
ที่ไหน
ท้องฟ้าสีแดงเลย
แล้ว
เนี่ยคือจั่งว่าวันศุกร์เขาไอ้แสงเหนือสิมีบ่
อืมก็วันศุกร์ไง
ว่าหำแดดมัน
เอาละ
อืม
มันก็แดดทุกเที่ยมื้อนี้ก็แดดเด้อล่ะแดดเย็น
แล้วแต่อากาศ บ่ได้เกี่ยวกับ เปิดเข้าไปเบิ่งเรดาร์มันก็สิ มันขึ้นบอกอยู่ตั่ว
หึ
ขึ้นระดับใด
เรื่องหยังบ่เกี่ยวกันดอก คันแดดเย็นก็ขึ้นคือเก่า ว่าแต่มันมีแดด จะพาจิโน่ไปถ่ายรูปสวยๆแม่นจิมมี่สิออกมานำบ่
อืมทำไม
อ๋อวันศุกร์ไหม
เขาเรา
หือปู่จากจะมาไหม
<gasps> มาเตะบอลเย่
ไม่ยัง
ผมมาเด่นนักความมาส่งนำ
อ่ะ
อืมกลับวันอาทิตย์นะ
มีเวลาอยู่บ่
อ๋อ
Första dagen va?
เอาหยังมาส่ง
ครับ
วันไหนป้าปี
ไม่รู้
Första dagen
อืม
เอามาส่งผู้ใดจัง
วันวัน
เขาไปแม่มาให้แล้ว
ถ้าเป็นแต่การพรุ่งนี้เขามาพรุ่งนี้เหรอ
อยากเพราะว่าสิออกมาวันศุกร์
พรุ่งนี้วันพฤหัส
ว่าง
กลับวันอาทิตย์
แล้วก็วันพุธ
เออก็มันว่าง มันมาผู้เดียว
ว่าเขามาหมด ก็นาติม
ถ้ามันส้มไม่ทายแสงเหนือ
อืมราคาทางเหนือนั่นมา
อ่ะ första dagen
มันเดินยากบ่
ที่
ที่มากินตรงนี้มันอร่อย
เหนือเหนือโหลดเย็นปาน
ในเมืองเราก็ทายเห็นดี
ต้องกลับ
โอ้ยมันสิสู้แถวนี้ได้บ่ เออคนเขาสิแตกออกมาหยังแถวนี้
ป้าปียังไม่รู้เลยว่าคุณครูดูป้าปีอยู่
ให้ผ่าลงเหมือนงาม นี่บ่แม่ลงอันรวบตัวอันงานเฮาเนาะ
คุณครูดูป้าปีในยูทูบ
เลยแต่ว่างามละ
เหรอ
ป้าปีชื่อว่าตันดีกว่า
จิโน่ก็ห้ามไปบอกเขา ว่าป้าปีเมน
อะไร
เขาบอกก็ห้ามบอกว่าป้าปีเมีย
ว่า ไม่มี
หืม
มีอะไรเขาก็
ครูคนไหน
ครู รับหนังสือ
ผู้สาวบอก
เขาแค่ รับนี่เจ
ก็ใคร
เจ้ามันสั่ง
ก็คุณครู
สั่งหัวใจสามหัว แล้วก็หัวข้อหาโลอะ ติดมันหลายๆนะ
หนู
ครูผู้หญิงครูผู้ชาย
ครูผู้หญิง
คนไหน
อ้วน
คนอ้วน
เปล่ากิน อืมเอามาจะกินเอง
น่ะเห็นบ่
ค่ะไปบอกให้ว่าอ้วน
อ่าลีลาที่เรา
ว่าอะไรอยู่
อ้าหัวขาคือหลายค่ะ
รู้เหรอ
คิดดิ
อืม เอาให้ สองหัว
ทำไมเวลากินมันต้องแบบนี้ด้วย ไม่มีมารยาทเขาบอกต้องกินแค่แบบนี้
ใคร
ดู ทุกคนเขากินกันแบบนี้ ดูป๊าปี
อ่ะ
ทุกคนเขากินกันแบบนี้แต่เขาต้องกินแบบนี้
เพื่อนผู้เพิ่นหลายเอ้ย
เปล่ากินเลยอ่ะ
กินให้กินหลัก
อืม อืม
ก็อย่าบ่น
เปล่าอยู่
อืม
ไม่เห็นเนื้อมันเลยแมว
อืมคือมามาเมื่อคำ
ดากมันตอนนี้เอาว่าเดี๋ยว
ตัวให้เจโน่
มามากินเอง
อะไรมามา
นั่น
เนี่ยฟังไปมันอีหยังแน่ทั้งเทิง
ท้องดากคุณ
มันเป็นบ่กองโฟมบ่
อืม ถ้าเปรียวให้เจโน่แล้วมามาเอาไปทำไม
โอ้โหจะแกะกินเออ
กัดขึ้นโดดมา
เออเอา
ไม่ช่วยเหลือตัวเอง
เหมือนยา
เห็นบอหมามันแคะกินอ่ะ เหมือนแบบไฟเตอร์
คือจังไหนอยากเป็นแบบนี้ อยากแขะกินเอาเองอยากบ่ได้ได้แขะให้กิน
เราต้องหัดกินเอาเอง
แล้วรีบกินพาไปบ้านป้าเจน
ไม่ไป
เออ
บอ
แป๊บเดียว
มันมืดก็ไม่กล้าเดินไปคนเดียวป้าปีมาพูดเรื่องผี
เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมกินหมด
ไม่ไปด้วยไม่ได้โยนละพัก
โอ้ my god แต่จินน้องขี้เกียจไป
ก็ได้ไม่ต้องขี้เกียจยากก็ซื้อก็ขี้เกียจซื้อโยนละพักกลับเหมือนกัน
ยาต้องซื้อ
คือซื้อส้มกับหัวมัน
บอก คอมให้จีโน่
อืม
ยาต้องซื้อคอมให้จีโน่ พอป้าปีก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับคอมป้าปี
แล้ววันนี้
ไม่ได้เอาไป
บกอกเนี่ย กล้าพูดป่ะ
ตอนซ้ายเขาก็หูแล้วว่าไป
ป้าปีมีหลักฐานแล้วก็ไม่เก็บให้ป้าปีด้วย
เป็นหยังเขาเสือบ่ฮู้
เก็บ
อืมเก็บอะไร
เขาว่าไปแล้วไปคือว่าเสียเป็น
ว่าปีรู้
ว่า
งานไม่ได้อยู่ที่เดิม
มันอยู่ไหน
<laughs> สายก็ตก แมนบอ
ไม่ เพราะลมมันพัดเมื่อวาน
น้ำของ
<laughs> จริง ลมมันพัด
ก็แม่ต้องทำในเหียน
หน้าต่างก็ไม่ได้เปิดด้วยหรอเมื่อคืน
ป้าปีเป็นคนปิดหน้าต่าง
ไหน
ก็ปิดปิดหน่อยละหนามเขาหนามมันหน่อย
จีโน่ก็เปิด
เปิดน้ำแง้มไป หนามมันอังใส่สายไฟเต็ม
ครับครับ
คางละล่างอ่ะ มาเปิดมันก็หมอกแล้วเนาะ หาเปิด
ไก่ตัวนี้อร่อยไหมนี่เอาไหม
บอก
โอ้คุณเนาะ
แค่เป็น
แต่เป็นเนื้อเนื้อเอิกในมันนะเป็นสันในมันสันในไก่
ก็เรียกอะไรลืมสิ
พื้นสุดป่ะ
ลืมสิ
มันไม่ พื้นเตี๋ย เนาะ ขาด
ง่ายเออเหรอ
ไม่แต่เนื้อแม่มันกระดูก
เออ เจียวฟันอยู่ไหม
อ๋อมันไม่ติดหรอก
กินดีๆตั้งใจกินไม่แล้ว
อืม
เองอยู่
เพราะจีโน่ตั้งใจจะป้าเปียวอะไรมายัดจีโน่
เนื้อไก่
เนื้อไม่อร่อยมันกระดูกมันอะ เนื้อคือกระดูกมันแซ่บ
ต้องข้าวเหนียวพี่น้องโคตรแซ่บ นะ เอาพี่น้อง แซ่บๆเนื้อไก่ใต้น้ำ มาครับแซ่บๆนี่กันครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ผมอย่างอ่ะ
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้